ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเล็กนะครับมาเล่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดพิธีทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินตามโครงการเก้าสิบพรรษาเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สมทบทุนศรัทธาทุนปัญญากองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งต้นแห่งความดีครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่าที่วัดกลางไม่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับนายวิจวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินตามโครงการเก้าสิบพรรษาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าสมทบทุนศรัทธาทุนปัญญากองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งต้นแห่งความดีซึ่งกระทรวงมหาดไทยมอบให้กรมการพัฒนาชุมชนรับผิดชอบดำเนินการนะครับเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดินซึ่งเป็นยุทธศาสตร์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและก็เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบพรรษานะครับสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
กรมการพัฒนาชุมชนค่ะจึงได้ดำเนินโครงการ เก้าสิบ พรรษา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส้มทบทุนศรัทธาทุนปัญญากองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งตนแห่งความดีงามโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รวมกับคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้มีการจัดให้มีการทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สี่ร้อยสิบสาม กองทุนค่ะประชาชนแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยก็สามารถที่จะรวมกันสมทบกองทุนได้ไม่น้อยว่ากองทุนละ
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับดำเนินกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็ปัญหาอื่นๆภายในหมู่บ้านนะคะโดยได้รับยอดทุนจำนวน สี่แสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปด บาทค่ะ
ครับโดยการทอดผ้าป่าแน่นอนครับก็ต้องถวายแก่ท่านพระภิกษุสงฆ์นะ
ค่ะ
ลักษณะของผ้าป่านะครับแต่ว่านั่นแหละแต่ว่านี้ก็มีทางด้านของท่านรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ค่ะ
เมื่อทอดผ้าป่าแล้วท่านก็รับเอาเฉพาะในส่วนของ ผ้าผ้าป่านะและก็บริวารพวกที่ได้ถวายไปนะครับส่วนปัจจัยเนี่ยที่เป็นปัจจัยบริวารเนี่ยสี่เส้นว่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็มอบให้กับผู้ว่านะครับเพื่อดำเนินการใช้ในกองทุน แม่ของแผ่นดินต่อไปนั่นเองนะครับยอดสี่แสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบแปดบาททีเดียว
อืม นั่นแหละค่ะ
นะครับ